โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ ตอนนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็หากะมาไปหาแม่เพิ่นเนาะโดยก็ทางแม่เพิ่นไปขุดจิโร่หาหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยหากะมาบัดนี้ฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้ว โดยเนาะไปกันเลยบัดนี้ ไปเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายอยู่บ่จิโร่นี่ กับหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เออตัว สบายดีสองคนนี่
สบายดี ว่าทำไม
<laughs> สบายดีแม่
เอามันลงดูบักตอกบักแสบ
สบายดี
เป็นอะไรได้หลายอยู่บ่
เปิดตัวก็ได้
ไปกู
เออได้อยู่หน่อไม้นี่ได้ครึ่ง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 คู่
ถูก
เผื่อสิว่าออกเนาะ เจียนใส่จิโล ว่าถือบ่วะ
มาเอานั่น ปิดใช่อันนี้
เหลือ
ใส่ขี่มันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แหละ
ฮะ
ปิดเลย ปิดใส่หม้อ
มันสิบ่ตายไปบ่แม่เบิ่งดูหะ
ไปแล้ว
เอาตีนนี่มันเอา
เออ เออ
ถ้าเราเปิดขึ้นนะมันก็ไปเบิดแหละ ตัวใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวเราใส่เอง ไผ่กับหมอดเลยหนึ่งขาวแต่เช้าโอ้โห
ให้แม่กินนี่เด้อ มึงนับเบิ่งมันสิได้จักโต
มาหอดแล้วบ่มาหน่อยอะ
<laughs> เรียกได้
มันสิรู้จักทางมาอยู่บ่ล่ะ
เบิ่งละน้อย
หูจักอยู่อันตาท่านไม่เท่าพวกมันยังมาฮอดพี่นะ
สบายดีล่ะ
อืม หูแล้วสะ
อืม
อ่าเอาเปิดเบิ่งมันไปบ่เบิ่งกู
เบิ่ง
บอติโตหลายได้เนาะนี่อืม
ได้หลายเติมเนาะ
เห็นแต่หัวคือโลก
น้องดีก็อยากเบิ่ง
เลยไล่ก็ว่านี่นั่นนี่นะ อืมมีตัวใหญ่ๆเลย
อืมคันนี้เปิด
คิดว่า คิดว่าจิรอไต่ขึ้นหลังเจ้าสะดอก
อันนี้ไปนั่งนะใส่กิโล
กินน้ำมีแห้งก่อนเพิ่นว่า
ลงมาพี่ละลงมาพี่
ลงมาละน้อยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเฮ็ดเอง
ให้แม่ใส่เด้
อืม
บ่เห็ดเลยจันนะไปอยู่ไปหลินอย่างอื่น
ผู้ไปไปอยู่เฮือนไป
บ่ใส่ก็อย่า
บ่อยากเข้าบ่จังหน่อยแม่เฮ็ดให้กินเด้อ
หน่อไม้จะสิเฮ็ดอะไรกินซะ
จักว่าสิแกงใช่ดอก
แกงบ่หน่อไม้
จักสิแกงจักสิต้มแหละ
หลายเนาะ
มาสวยนี่อึ๊บ
หน่อไม้บางหลาย
มันสิครบจกเอาอ่ะ
นับเบิ่งดู
อุ้ยสิมันสิหนับอยู่บ่
มากินเองยังแหนมติ ได้หลายอยู่ได้อฮะ
นับในน้ำมันจะได้จักโต
หลายๆกว่าวานนี้อยู่แล้ว
อืม ขามันน่ะบ่ต้องเอาออกเด้อแม่เด้อเสียดาย
กูไม่ได้เอาออกนะ
ขาตุ้ยน้อยมาหานะ
ครับ
เน่มา <laughs> อุ้ยเพิ่นวูน้ำวูยังมาผู้เดียวเพิ่น
ที่ มันหลุดมือวะ
มันก็ ไปนำเจ้าของจนจื้อเลยเด้
มาเฉย
มันไปฮอดตาท่านมา แม่แม่มาแม่ มาทาคำเมา
อืม
มันก็มาแหล้ว
เออ <coughs> จงมาท่องมึงกัน มันมานะมึงบ่บ่ได้
อืมใส่ขี้
กินว่าคาจิโร่อันนี้ก็ได้เนาะหิวแห้งอะไร เออเออมันดีดเฮา
อืมอืมอืม
โอ้ยยังไงสีนี่ก็ได้เนาะ
ใส่ขี้จิหล่อ
เออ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  มันดีด
เอาเอาชลชลช
ภาษาเวียด
นี่ภาษาเวียดก็มา
เจ้าเจ้าเจ้าเพิ่นวะ
เพิ่นเบ็ดตีนออกก่อนจั่งสิอั่น ใส่ขี้
อึบ
ว่านนี้ไปฮอดไสซะว่านนี้ไปขุดฮอด
มัน นาตาชัก
เออ อันนี้เรียบไผ่
เลี้ยวไผแถวใดแม่
เอ๊ะวิทย์อันนั้นไปนะ เป็น
ว่ามัน
อยากไปขุดน้ำเพิ่นก็บ่ให้ไป
<laughs>
เพิ่นว่าว่ามันสิสวยเพิ่นนึ่งข้าว ตื่นแต่เช้าๆ
เออไปแล้วก็มาเนาะ
ยายเขาขุดก่อนหลักบ่ได้
ไปขุดแต่เช้าแล้วเนาะ อันนี้หาโอ้ช่วงนี้เขาแฮ่งมาขุดแต่เช้า
ว่าอยากไปนำบ่ได้ไปซ้ำพอแต่วานนี่พู้น
อยู่ อยู่นึ่งข้าวหั้นแหละ
อึบอึบ
เขาอันเขามาขุดก่อนแล้วก็
มื้ออื่นเจ้าว่าน่ะช่วยเอ้ยแหละไปนำ
บ่
มื้ออื่นก็ไปส่งน้องโยงเฮียนก็บ่ได้ไปอีก
อืม
กูหากินมาช่วยกินดีแล้วชูน่ะ
<laughs> บ่ต้องไปให้เมื่อยดอกเนาะแม่หามาสู่กินล่ะ ไปก็บ่ได้มันสิช้านำเจ้าอีก
ไปฮ้อนแดดอยากกิน หิวน้ำ ทางฮ้อนแดดท้อง
อืม
เป็นไข้ก็ยังบ่ได้อันนั้นคักนะคะ
ตัวใหญ่ๆ
ให้มันเซาคักกินไข่ก็สบาย แค่นี้แบบเจ้าก็เซาแล้วบ่แม่นเป็นไข้นะ มื้อนั้นคือว่าเป็นไข้แค่นี้บ่มีคนเป็นต่ออีกมันเป็นต่อแล้วก็ต่อกันเลยเลย
อืม
ได้ตัวใหญ่เติบ
ดูดจนนั้นอันนั้นมันบ่ดี ได้หลายอยู่
เมื่อวานไปอีตีก็ ก็วันนี้ดีแบบมันบ่ได้ตกมันก็บักดอนบ่ตก
มีแต่ <laughs> นั่งทางหน้าแท้เนาะ
อืม
ถ้าเพิ่นนั่งทางหลังแล้วสิล้มนำกัน
ขับรถเพิ่นเงงเนาะไปเฮาบ่ตก
น้องดอนเต็งซะเนาะเจ้าก็ได้
เต็งเพิ่นเป็นนั่งทางหลังเด้ เออคักอีหลี มื้อนี้มันได้ตัวใหญ่กว่าว่านนี้อีกแล้วนี่
แผ่น
อืม ยังบ่ทันใส่ขี้สิแบบประมาณนี้เลย
ครับ พวกอัน พวกเลี้ยงโง่นะมา
อืม
บ่ได้จ้ะ
บ่
อืม
ตลาดนี่ได้จักว่าซาวไปพันพู้นบ่จักอันนี้แพง
เห็นผม ช่องอันช่องเท้าเมื่อวานนี้เด้พวกเลี้ยงโง่แล้วนั่นน่ะ
บ่ได้ซ้ำ
เขาก็คุดคือกันบ่แม่
พูดนั่นแหละเขาก็ถือเชมมาพอก
เออเรื่องงัวพอก
อืม
อืม
มือเขาไปอันโรงเรียนน้องลินกะแถวโรงเรียนก็เขาเจ้าก็มาขุด
แกงใส่หน่อไม้แซ่บเด้อค่ะแจ่วกินกับผักก็ได้
ได้หลาย
แต่เพื่อนเก่งใช้น้ำมันก็เด็กน้อยก็เขาลดหากินเท่าจิรอ
อืม บ่แกงใส่ก็อย่า แกงล้าๆหั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อไม้เหลือ
เดี๋ยวเขาสิบ่กินหน่อ
อีหลีนี่ เด็กน้อยก็หาจิหล่อไปเลยพี่น้องเอ้ย เออ
หาลกหาโคกกินแต่จิรอน่ะ
พอได้กินเนาะไปหาแต่ละมื้อก็
ไปหาแต่เช้าได้อยู่ไปสวยแล้วมันบ่ได้เขาเอาก่อน
แต่ คันขายก็ได้เนี่ยผัดตัวผัด
อืม
ไม่อยากขายมันได้น้อย
ไว้ โอ้ย ไปขายพอได้น้อย ซื้อแนวกินบ่อิ่ม
เอาไว้กิน
บอกว่าจงให้แม่เลยเด้อเบิดเลย เหลือแต่ทงเลย
วันดีก็กินกาแฟเฉย
จูดอยู่ผู้เดียวเพิ่น
มันบ่ได้ขมอาหารแล้ว
ฮะ
บ่ได้ขมอาหารแล้วเนาะ อาหารตัวปุกเลยนะเพิ่นกินบ่ได้
ผมก็มีเด็กวะ
บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
พอดี ผมนะ อันนี้ก็กินแต่ค้าอันแข็งกิโล
อืม ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังหลายเติบ ได้หลายเติบเนาะมื้อนี้นะ
ประมาณนั้นสามสิบปลายแม่หรือว่าสี่สิบพุ่นแหละ
กลัวเลยค่ะ
สี่สิบห้าสิบพอละ
กลัวอยู่
อืม
หน่อยจังนับ
แม่ถึงก็อีก
ขัวใส่อันน้ำมันเพราะมันบ่แซ่บค่อยว่าขัวใส่อันแบบ ตัวธรรมชาติ
น้ำมันน่ะมันกรอบซื่อๆ
เออมันกรอบซื่อๆแต่ว่ามันมันบ่อันนั้น
ขั่วแล้วล่ะมันก็สิอั่นเป็นนุ่มๆอ่อนๆ
ขัวใส่เกลือเป็นนัวแล้วมันนัว
พวกอันผู้เลี้ยงโง่นั่น ได้แสนหนึ่งพอทาวันนะว่าไม่เรา
อืม
อืมเขาคือสิได้หลายขนาด
เราขาย
โอ้เพิ่นเนาะเลี้ยงงัวเบิดมื้อก็ขุดอยู่หั้นแหละ ได้แล้ว
คือเขานำเขาก็เอามากินแล้วเนาะ
อืมก็หาไปเพิ่นก็ไปแต่เช้าไปขุด
เขาเขาก็เอามาพร้อมแล้วว่า คำบุคมือ
นะ
ว้าวติโตสะออนเด้เนาะ คือสิแซ่บคักเนาะน้องวันดีนี่ ว้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยากนั่งตังกะ
โพดโพว่าจิหล่องามเลยตัวใหญ่เลยมื้อนี้ นี่ตัวผู้เนาะ
ตัวแม่ก็มีอยู่นะ
ในตัวแม่การปีเก่งอันนี้ตัวแม่
มีบ่ อืม
นับมันก็เลย
นับแล้วก็เอาใส่ของเลยนับได้
นับแค่นี้
เออนับแทน
นับเทื่อละสองตัวมันจั่งบ่ลง ถ้านับตัวเดียวแล้วมันลง
สอง สี่
เอาขึ้นได้ดิ
โอ้ย
อืมยากี่รอบ
หก
เล็ก
แปด
เก้า
สิบ
อืม
สิบสอง อืมสิบสองเหลือเท่าใดบัดนี้
สิบสี่
สิบสี่ สิบหก สิบแปด สาว เริ่มใหม่ด้วยสาว โอ้
เช้าสองหล่นนะ
สองอ่ะ สองจ้ะสี่ สหก
สิบแปด
แปด สามสิบ
สามสิบสอง
<laughs> อันนี้นับผมเป็นจะนับขู่นี่ จะได้เลยต่อเด้อ
สามสามสิบสี่
เก้าสิบสองเลย
สามสิบสี่เลยเด้
เก้าสิบสี่แล้วมัน
สามสิบหก
ป้าบ่ได้หรอก
สามสิบแปด สี่สิบ
ดิ
สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ
หอนหาสิบเลย
ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปด
ตัวตายยังนับบ่
เออ เจ็ดเจ็ดสิบปอเจ็ดสิบปลายโตพูหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้ ปลาดิโต
มาใส่อันนั้นบัดนี้ใช่
ได้หลายกว่าว่านนี้อีก ใส่ขี้เลยพี่น้องเลยเบิ่งก่อน เออเบิ่งใกล้ๆ จิโปม
จิกโป่งมาเพิ่นเอิ้น
ภาษาไทยเอิ้นว่าจิโปมแต่ว่าจิภาษาลาวเขาก็เอิ้นจิหล่อนี่แหละ น้องวันดียามออกแล้วล่ะแล้วให้แม่ใส่ขี้จิหล่อ
ให้แม่เลยใส่หีจิโร่ไว้แล้วไว้
ถ่ายถ่ายเอา
ผมเพิ่นก็คือสิบ่หวี
โอ้ยสูบเอ้ย เซ่เซ่ เอากินขี่มัน
คืนนี้ก็เพิ่นอยากเขานอนอยู่ใน
ใส่ใส่น้ำ
คือบ่ใส่น้ำ
ใส่
ดื่มเอานี่มันเนาะ
แกงแกงกังเว้นบ่หรือว่าแกงดีนี่
เอาก็แกงเดี๋ยวนี้แหละ
จิปอกหน่อไม้
เพื่อมัน
ก็คอยคืออันนั้นเถอะวะ
เชะเอามาซับ
ปวดขาดิ
สิปอกหน่อไม้แกง
เอามาซับอีกแล้ว
ผมอยู่บ้าเออ
เอามาชุบเอามา ที่
หน่อไม้ก็ได้เต็มคุเลย
มืดบ่ใหม่
อืม
เชิญเสด็จ
ยามนี้ก็ยังหลายเนาะ ฝนบ่ตกก็ยัง
มันมันก็ทำออกอะเด้น่ะ
อืม พอดีน้อยๆน้อยๆพอดีแกง
แกงขับ
แกงกินยามสวยๆ
ให้ไก่เนาะมากินขี่กิโล
มันใส่ขี้จิหล่อทางนี้
มากินไหมลูก ลูกแล้วแล้ว
ไข่ไข่มันบ่ค่อยมีเนาะ
ไก่บ่กินแมวก็จัดการ
กินเลย กิโล
แกงเนื้อได้แกงนี่เนาะ ต้มนั่นบ่
ว่าหามาต้มพอ
หลายเติบ
ไม่ได้กินหยังพอได้อันไม่มีแนวกินกับจ้ำแจ่วกินก็แล้ว
ดีกว่ากินแจ่วละล่าเนาะ หน่อไม้ต้มอยู่ กำลังอ่อนๆน้องจืดไว้เลยหน่อไม้
คืนนี้ก็ กินไก่ตัวหนึงเลยคืนนี้ก็ได้
ต้มไก่บ่
ไอ้จะไข่
อืมจับได้เสื้อเนาะ
สบายไก่กินไก่กับไก่ตัวเอง
เลี้ยงเลี้ยงพอได้กินไก่ก็ได้
ใหญ่เลยกินแล้ว ยังจะโตป่ะนี่
สองสามแม่ ตัวมีท่านได้ไข่นะสามแม่
อืม
ไข่ละไข่ละสอง
ไก่ได้สองอัน
พักตัวหนึ่งแล้วก็ ไข่อยู่ที่เฮือนนั่นตัวหนึ่ง
อืมเชิงมันก็มี
น้องลินเอ้ยมาใส่ไก่มาใส่ มาใส่ขี้จิหล่อเด้อ ใส่ซอยเนี่ยไว้
บอกเอาไม้แกงนะคะ
ไปเอิญเลยลินมาใส่ขี้จิหล่อไปละไป ลินอยู่ใส่อะไรสักเครื่องบ่ เออเออเออจิหล่อครบ ออกไปแล้วขายมัน
ให้ประตูให้แน่
โอ้สองตัวนี่ก็ได้
มีน้ำแกงเสียบ่มีบ่ บ่มี ลาผู้เด้ อ่าว่าเลยว่าเลยไอ้แหล่เห็นยัง
เฮ้ย
ใส่ขี้หรอ
หลักปิดมา
ผัวกูบ่ให้อยู่ซะ กูเลยซ้อมซันกลับมาหาแม่คือเก่าน้องลินเพิ่นมาใส่ซอยเนาะบัดนี้ อืม สบายดีกล้องให้น้องลิน
สบายดี โอ้ต้ม
นั่นนั่นแล้ว นี่ของไทยนี่นะคือใส่
ใส่น้ำ
ปีกมันก็เอาออกน้ำเหรอ
อืม อืมสีมันบนเรือ
อู้สมันครบสำนันสิเป็นหยังเด้
เอาครบเลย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  มันบอก กูกูหักคอมึงก่อนโอ้ยยังบ่ได้เอาใส่มันออก ว้าวว้าวโอ้โห เขายังบ่ได้เอาสีมันออก เออ
โอ้ย
โอ้ยเลยจะเบิ่งมันจะไข่ เออก็เอาแต่ขี้มันออก
โอ้ยเจ็บเลย
โอ้โหมึงมากินฉี่เลย
เจ็บเลยทีไอ้บ้าน ล้ม
เจ็บยังแม่
ล้มเมื่อวานนี้แล้วเจ็บเลยบ้าน
เจ็บนะ
เดี๋ยวไปนั่งกันเด้อ
อย่ากินเด้ออีนายหมองเด้อกูเตะกูเตะคอมึงเด้อ
ไปอีนายหมองมัน
นายมองเลยสิกินนะ มีบ่ขี่มัน หลายว่ะ วนหาได้ว่ะ
โคแน่แล้วก็แกงใช้หน่อไม้เด้
อืมหลายอยู่เด้
เอาปีกมันออก เอากินโอ้โหมันจะไข่ เอาไข่จับมึงไปสั่งสอนกับ
เออ
เฮ้ยยินเลยกินไข่มัน
เออ
โอ้โหมึงมึง
เออเอออีหยังน่ะ
<laughs>
เป็นได้ใส่เป็นอยู่บ่น้องลิน
บ่เป็น
เขียนนั่นใส่เอา เห็นนั่นนั่นแล้ว แต่อย่าบี้อัน
ว่าเออเออผู้เดียวกูนี่นั่น
อย่าบี้อันก้นมันออกไรเด้อมันเบิดเลย
ว่าอัน เชียงกูเฮียแล้วพัด
บีบบีบบีบแหละ
เห็นอยู่นั่นน่ะ
โอ้
อัน ล้มเมื่อวานนี่ก็เลยเฮ้ย
ได้หลายเติบจีหล่อแม่เพิ่นไปขุดเนาะ ออกหน่อไม้ต่ออีก
เฮ้ยการล้มว่าเมื่อวานนี่ก็พี่เลยช้องเท่านะเก็บมา
อืม
อืม
ตาใช่ไหม
มันก็แหละไปตาย
นะลูกเนาะ หน่อไม้ไหลพอบ่นี่แม่
ไม่ได้เรียน
อืม
มัน
หมดเดินลงมาได้ก็
เออ
ว้าวว้าว
กินนะลูกเนาะ
เมื่อกี้นี้หมองจะกินกูโต๊ะปลา
เชียนเอาได้จิหล่อนะอันขัวบ่หรือว่าขัวป่นบ่
โคได้แกงใช้หน่อไม้เนี่ย
อืม
ที่ตากูบ่เป็นดอก
แม่จะเห็ดได้แล้วข้าวต้มนะบ่
ข้าวต้มมาแต่ใช้อีกล่ะ
เอาข้าวต้ม
ข้าวต้มมาแต่ใส่แม่ในหม้อนะเนาะ
ต้มเมื่อคืนนี่ฮันเด้
จะให้กินเมื่อคืนนี่บ่
เป็นข้าวเปียกใส่ต้ม
ข้าวเปียก
อืมต้มใช้อันไก่กินได้
เออ
ไก่กระเพื่องหนึ่งแล้วก็กูก็ เอาเข้าใส่ไอ้ต้มข้าวเปียก
ลูกมามื้อเช้านี่แล้วก็ นึ่งข้าวแล้วก็ปาดเทือนปาดซานผู้เดียวเนาะทางน้องเลยก็ได้
เออดื้อเด้อมึง
เห็นยังน้องดี <laughs> มื้อใดไปโรงเรียนล่ะ บ่ดี มื้ออื่นบ่ อ่า ดิเขาน้องๆกะเข้าห่มแน่ละยัน อันนั้นอยู่แดดไร อ่าโดยน้องพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้กะทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยมามื้อนี้กะทางแม่เพิ่นกะมาแต่ ขุดจิรอหาหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อนขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อโดยพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี